อ้ายได้บ่ที่อยู่ข้างๆนั่งฟังเธอเล่า
มาเริ่มกันครับสดโอ้โหเร็วบอลยังเพิ่งเตะเลย อินโดนีเซียเนี่ย
สายเมาเป็นประจำยังบ่อยากมีไผ
ผมขอดูแผนการเล่นมันหน่อยเถอะ
อ้ายก็คนแสน
กลัวแม่งเล่นมากลัวอินโดนีเซียมันเล่นรับอะเดี๋ยวนี้ เกะกะคืออินโดอ่ะอินโดมันสำหรับอินโดนะขอแต้มเดียวก็สบายสบายแล้ว กลัวแม่งเล่นรับสุดๆเลย
โซดามันก็ยังเสิร์ฟได้ถ้าสองเฮามีใจยังก็เป็นไปได้เลยเดิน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 
ขอดูแผน 4-3-3อิรัก 4-2-3-1อิรักแม่งก็ อิรักมันนี้ไม่ได้แทบไม่ได้เป็นตัวหลักเลยเนี่ย ส่งชุดผสมลงด้วยซ้ำสำหรับอิรัก ส่วนอินโดเนี่ยโอ้โหจัดเต็มว่ะจัดเต็มว่ะอินโดแม่งจัดเต็มว่ะ ตอนนี้อินโดเนี่ยครองบอลเยอะกว่า ก็ได้แค่ครองบอลหรอกไม่ได้มีไม่ได้ครองใจเขาหรอกมึงอะ กำแพงก็ยังทรงตัวอยู่ที่เนี่ยโอ้โห กำแพงเห็นไหมกำแพงเอ็นเอียงมาอินโดจัดเลยตอนเนี้ย นี่แหละคือเหตุผลที่รอให้ไปสดเนี่ย จากตอนแรกถ้าจะกดอิรักเนี่ยต้องกดต่อครึ่งล้วงครึ่งช่วงตัวนะ เรากดลองอินโดเนี่ยกดลองได้ครึ่งช่วงตัวด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ได้แค่ปอปลาปอปลาและน้ำแห้งด้วย ถ้าจะไปอินโดตอนนี้คือกำแพงลงมาจัดเลย เดี๋ยวเราไปครึ่งลูกก็ได้นะสำหรับอินโดนีเซียเนี่ย โอ้ยสวัสดีน้องออมค่ะ ไปไหนมา ไปไหนมา อ่านหนังสือโอ้ยยังไม่ได้สอบอีกเหรอหนูยังไม่ได้สอบอีกเหรอคะ บอลสดเงียบเลยครับบอลเตะ45 นาทีนะ บอลเตะ45 นาทีนะ บอลเตะ45 นาทีนะพี่ใจเย็น มันมีคู่เดียวด้วยแหละประเด็นนะ ให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมอาจชอบไม่เหมือน เดี๋ยวมันก็มา45ตามทรงสวัสดีครับสวัสดีช่องทางนี้ด้วยนะสอบสิงหากันยาเลยโอ้โหสอบราชการแน่เลยสอบประมาณเดือนเนี้ยเพราะว่าพี่จำได้ว่าช่วงนั้นมันอ๋อสอบทนายเออมันก็ราชการแหละ ช่วงสิงหาตุลาแม่งก็จะเข้านี่พอดี ตุลาก็จะเข้ารับราชการพอดี ช่วงที่แบบคนเก่าๆแก่ๆจะเกษียณช่วงนั้น ตั้งใจตั้งใจโอ้โหยิงทิ้งยิงขว้างกว่าบอลสดเราเนี่ย ส่วนอินโดนะ ใครไปเนี่ย ผมว่ามีโอกาสจบเสมอสูงเลย โอ้โหแม่งไหลมาอินโดจะจัดเลยอ่ะ ใครกดอิรักมีปาดเหงื่อ ใครกดอิรักไปมีปาดเหงื่อเหมือนกันไทยไหวไหมพี่เจมส์โอ้โห รอกดสดดีกว่าไทยอ่ะเชื่อปะ ผมว่าไทยเราหวังเสมอเนี่ยโอเคสุดแล้ว เนี่ยกดครึ่งลูกแม่งยังแห้งกดลองครึ่งลูกเนี่ย แล้วกำแพงมันไหลไปจีนได้ไงอ่ะทั้งที่แบบ ว่าไทยเอาพูดในแบบเป็นกลางนะ อันนี้คือ แบบเป็นกลางนะอย่าว่าผมแบบมึงไม่รักชาตินะตอนเนี้ย จีนมีโอกาสชนะเราเยอะมาก ไทยเต็มที่เลยเสมอเสมอคือโอเคสำหรับไทยแล้วอย่าหวังที่จะชนะจีนเลยนะ อันนี้พูดแบบเป็นกลางเลยเราอย่าไปหวังถึงขั้นชนะจีนเลยไทยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาบอลที่เราคาดหวังนะทีมชาติไทยจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาอะไรที่เราคาดหวังนะมักจะผิดหวังอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังกับมันอะมักจะโอเค จำได้ไหมนัดที่เจอเกาหลีใต้นัดที่ไปเยือนเกาหลีใต้ ไทยไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะหรือเสมอด้วยซ้ำกะว่าแพ้ต่อให้แพ้ก็เล่นดีที่สุดแต่นัดนั้นดันเสมอมาได้และกลับมาเล่นที่ราชมังคลาวันนั้นผมยังพูดอยู่เลยว่าวันนี้ไทยแม่งยับแน่เลยผมโดนด่าว่ามึงคนไทยหรือเปล่าโอ้โห ผมคนไทยครับแต่ว่าการลงทุนมันต้องมองในมุมเป็นกลางเนาะ ผมก็คนไทยครับ แต่วันนี้ ผมก็ยังยึดมั่นว่าไทยเนี่ยมีโอกาสจบเสมอสูงแต่ รอเหอะมันเตะแค่ทุ่มเดียวเองนะทีมชาติไทยไม่ได้เตะดึกอะไรขนาดนั้นนะเตะแค่ทุ่มเดียวทุ่มเดียวเนี่ยเรา รอกดตอนมันใกล้เตะหรือ line up นักเตะทุกอย่างออกมาเนี่ยเราค่อยกดเอาก็ได้สำหรับไทยผมว่าการที่บุกไปยันเสมอจีนได้เนี่ยคืออะไรที่วิเศษวิโสสำหรับไทยและถ้าไทยยันเสมอจีนได้เชื่อเลยว่าวันที่11เดือนหน้าวันที่11เดือนนี้เนี่ยกลับมาเตะที่ไทยที่ราชมังคลาเนี่ยจะกลับมา fever เหมือนตอนที่ไทยเสมอเกาหลีใต้ได้ ผมเชื่อเลยว่าไทยจะกลับมา fever เรื่องฟุตบอลอีกถ้ายันเสมอจีนได้จะกลับมา fever เหมือนตอนที่ไปเสมอเกาหลีใต้ได้และโหนัดสุดท้ายด้วยกลับมาเล่นที่บ้านด้วยเจอสิงคโปร์ด้วยอ่ะคือโอกาสเข้ารอบแม่งสูงมากถ้าบุกไปเสมอจีนได้จีนมี8แต้มไทยมี5แต้มอ่ะแล้วจีนแม่งเจอเกาหลีใต้อ่ะ ซึ่งโหจีนแม่งจะชนะเกาหลีใต้ได้ก็ยากแล้ว บอลสดย้ำสูงเต็มได้ไหมครับโอ้โหบอลยังไม่มีสกอร์เลยครับใจเย็นครับ เดี๋ยวก็มานะ สูงเต็ม2ช่วงตัวผมไม่เคยให้ไปนะถ้าจะไปเต็มเนี่ยรอ 1.75 เท่านั้น2ประตูกินเตะ2ประตูกินไม่เอา3ประตูกินอ่ะ นึกออกไหมถ้าจะย้ำอย่างนั้นนะรอมันจบครึ่งแรกก็ได้หรือว่าถ้ารีบอยากไปก่อนไปไม่ทันเนี่ยให้ไป 1.75 แทนให้ไปเวทกำแพงนั้นแทน2ช่วงตัวเนี่ยมันแรงไปแล้วก็ 1.75 ต้องรอวอเตอร์ด้วยนะไม่ใช่แบบวอเตอร์อย่างนี้ไปเลยรอวอเตอร์ประมาณ80เนี่ยค่อยไปตอนนี้ลุ้นอินโดนีเซียกับทางฝั่งของอิรักผมว่าไทยอ่ะเราเอาใจช่วยอินโดได้นะ อินโดมีโอกาสที่จะได้ไปบอลโลกก่อนไทยอีกด้วยซ้ำณตอนนี้แหละ เพราะว่าอิรักเนี่ยอยู่อันดับ1อินโดอยู่อันดับ2อินโดมันโชคดีตรงอยู่กับเวียดนามอินโดเวียดนามแล้วก็อินโดเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยอย่างน้อยมี1ใน3 1อาเซียน1ทีมแหละที่ได้ไปต่อซึ่งอินโดวันนี้ไม่ อินโดนี้ไม่แพ้ครับคิดเหมือนผมเลยด้วยเวทที่แม่งเปิดมาเชื่อไหมณตอนบ่ายอิรักเปิดมาครึ่งแข้งครึ่งช่วงตัวแต่ก่อนเตะเนี่ย อิรักเปิดมา ก่อนเตะเนี่ยอ่ะพูดกำแพงตอนนี้เลยแล้วกันกำแพงตอนนี้เหลือเหมือนไหนเหมือนกันแล้วอะ กดอินโดตอนนี้ยังได้เลยอ่ะผมยังกล้ากดเลยอินโดตอนนี้อินโดไม่แพ้เอา อินโดเล่นดีจัด แล้วก็กำแพงแม่งไหลอินโดเลยตอนนี้อินโดบุกยับ ใครไปอิรักปาดเหงื่อผมบอกเลยนี่แหละ ดูจากกำแพงที่แม่งใกล้เตะเนี่ยแม่งได้ผลจริงนะก่อนเตะปอปาตากลมด้วยซ้ำถูกต้องตอนเนี้ย เหลือเหมือนไหนเหมือนกันแล้วเนี่ยปอปาตากลมถ้าลองปอปาอินโดนะได้แค่75แถวบ้านเรียกโอ้โหน้ำท่วมน้ำแห้งแล้งอะ น้ำแห้งแล้งจัดตอนนี้ โอ้โหกำแพงไม่น่าเชื่อว่าแม่งจะไหลอินโดนั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าข่าวอินโดแม่งโอนสัญชาติมาเยอะแยะคือข่าวมันก็มีให้เห็นนะ คือพวก ดาวรุ่ง U17 U18 U19 อ่ะเห็นไหมถ้าใครได้ดูข่าวนะอินโดนีเซียไปจับมือกับสมาคมฟุตบอลฮอลแลนด์ถูกไหมถ้าใครได้ดูข่าวนะสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียไปจับมือกับสมาคมฟุตบอลฮอลแลนด์เขาทำได้อะเขาพัฒนาตัวเองได้อะ ดีแล้ว เราไม่ควรแขวะเขานะ ผมว่าเขาทำได้อะ ผมชิงลองอินโดตั้งแต่ครึ่งกระสอบแล้วครับใช่วันนี้ใครถามผมผมก็ให้แม่งแต่อินโดนั่นแหละ ผมว่าอินโดอย่างน้อยแม่งเสมอได้โอเคเลย คืออินโดแม่งทำดีนะ ไปจับมืออ่ะกูไปจับมือกับสมาคมฟุตบอลฮอลแลนด์อ่ะซึ่งฮอลแลนด์แม่ง คือทีมระดับโลกอ่ะไทยไออินโดนีเซียเขาทำได้อ่ะ เขากล้าไปจับเขากล้าไปเป็นสัมพันธมิตรแล้วเวลาอุ่นเครื่องเนี่ยไปเจอกับเขาสบายกองหลังอินโดนี่ปึกจัดเลยครับระดับกองหลังเฮโรวีนเลยนั่นแหละผมถึงบอกว่าลูกครึ่งอินโดช่วงเนี้ยมาจากฮอลแลนด์ค่อนข้างเยอะเลย คือพัฒนาตัวเองได้ดีจัดอะชนะเวียดนามไปกลับได้เนี่ยแม่งสบายแล้วมีโอกาสเข้ารอบสูงบอลอินโดโคตรได้ใจขอเสมอก็โอกาสเข้ารอบสูงแล้วอะ ถ้ายิ่งชนะอิรักได้นะไม่ต้องพูดเลย ว่าแม่งจะเข้ารอบหรือเปล่า แล้วกองหลังตัวนี้เหนียวจัดได้ก็นั่นแหละผมว่า มีสกอร์ไหมครับครึ่งแรกอิรักอินโดคู่นี้ ก็ทรงๆอยู่นะทรงๆอยู่นะ คือถ้าจะไปก็ล้นเลยอ่ะตอนนี้ถ้าจะไปอินโดก็มีล้นเลยอ่ะ เผลอๆแม่งลูกเดียวพอด้วยประตูเดียวพอเลยอ่ะลูกเกมอ่ะ นี่ผมรอไอ้บอลออสเตรียจบนะฮะผมถึงจะไปอินโดเนี่ย ผมอยากไปเต็มเวลา 1.7 อ้าว สัตว์บุกอยู่ดีๆอินโด อิรักนำล้ำหน้าปะเนี่ยอิรักนำล้ำหน้าเปล่า ผมว่าคู่อินโด 0-0 นะผมเลยยังไม่ไปเลยนะผมเลยยังไม่ไปเลยรอดู บอลสดผมจบก่อนเนี่ยล้ำหน้าปะ อิรักล้ำหน้าไหม นั่งดูอยู่ดีตกใจเลย <laughs> ล้ำไหม มันก็ไม่ล่าล้ำนะเว้ย นั่งแพร่มอยู่ดีๆนี่แหละ ล้ำไหมไม่ล้ำโอเคล้ำล้ำนะ คู่อินโดล้ำนะ อินโดกับอิรักล้ำนะ ไม่แน่นะมีนอกมีในว่าวะอินโดเนี่ย แต่แม่งเหนียวทั้งคู่นะอินโดเนี่ยอย่างที่พี่ออฟไซด์บอกเลยอ่ะกองหลังอินโดแม่งระดับ เอดิวิซีฮอลแลนด์อ่ะ คือก็อย่างที่ผมบอกว่ามันจับมือกับสมาคมฟุตบอลฮอลแลนด์อ่ะ สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียเขาไปจับมือกับสมาคมฟุตบอลฮอลแลนด์ คือมีโอกาสที่จะได้กระชับมิตรแลกเปลี่ยนนักเตะกันเอ้ยลูกครึ่งนี้มึงอาจจะมาอย่างนี้ ไอ้นักเตะที่แม่งไม่ติดฮอลแลนด์อ่ะอย่างน้อยก็ติดไออินโดนีเซียอะไรอย่างเงี้ย คือ เป็นการพัฒนาเป็นแง่ดีของสมาคม เป็นแง่ดีของแฟนบอลอินโดนีเซียนะผมบอกเลยว่า พัฒนาดีมากญี่ปุ่นวันนี้จะครึ่งโหลไหมครับอี ญี่ปุ่นวันนี้จะครึ่งโหลไหมครับโอ้โหแพงมากเลยอะ แล้วเจออิรักด้วยดิประเด็นเอ้ยไม่ใช่เจอพม่าด้วยดิ ญี่ปุ่นน่ะเจอพม่าด้วย คือ เจอพม่าแล้วแม่งแบบโอ้โหวันนี้ญี่ปุ่นน่าจะต่อแพงสุด ในทุกคู่ที่เปิดมาเลยมั้งเนี่ย เอา5ก็โอเคแล้วอะสำหรับญี่ปุ่นมี5ประตูนี่ก็โอเคแล้วไทยเอาไงดีครับไทยเดี๋ยวรอกดตอนมันเตะแล้วกัน เพราะตอนนี้กำแพงแม่งโอ้โหแม่งไปทาง กำแพงมันไปทางจีนมากกว่าตอนเนี้ย กำแพงมันไปทางจีนมากกว่า ผมแหม่งแม่งเหมือนกันนะตอนเนี้ยแหม่งแม่งเหมือนกันนะสำหรับคู่ไทยเนี่ย แม่งแม่งเหมือนกันนะเอาจริงๆคู่ไทยเนี่ยแต่ว่าก็ยังชอบไทยแล้วแหละ รอ line up ออกรอ อะไรออกอ่ะน่าจะโอเคกว่านี้ จริงอินโดครองบอลเยอะกว่าเนี่ย จบแล้วเฮียบอลเราโอ้ ค่อยเดี๋ยวค่อยไปหาย้ำมันแล้วกันบอลสดนะ ขออภัยด้วย แม่งมีคู่เดียวด้วยประเด็นอ่ะบอลสดมันมีคู่เดียวไง คืออินโดกับอิรักเนี่ย เกมรับมันเหนียวทั้งคู่อะเจอะไรครับแพ้ช่างมันไทยเนี่ย ผมพูดคำว่าละอันนั้นไม่ได้เดี๋ยวพี่คำว่าบัตร เชื่อไหมครั้งที่แล้วผมให้ เกาหลีใต้ผมโดนด่ายับเลย ผมไม่กล้าให้สวนไทยอีกเลย ครั้งนั้นน่ะผมให้เกาหลีใต้ผม ไทยเล่นที่ราชมังอ่ะผมโดนด่ายับเลย ผมงงใจเหมือนกันว่า ผมมองแบบเป็นกลางอ่ะนึกออกไหม ย้ำเต็มได้ไหม เดี๋ยวย้ำครับผมว่าเปิดหลังมามีสกอร์เลยนั่นน่ะคู่นั้นน่ะ แพงมากเลยนะญี่ปุ่นเนี่ย สำหรับผมว่าแม่งยากอ่ะลุ้นยากอ่ะญี่ปุ่น เดี๋ยวรอมันใกล้เตะแล้วกันไอ้คู่ที่เราไปเนาะเดี๋ยวรอมันใกล้เตะก่อนส่วนอิรักเนี่ยผมไม่ได้ไปนะบอลสดคู่อิรักอ่ะ ผมว่าแม่งเปิดหลังมายิงแน่เลยว่าบอลในนี่
ปล่อยให้น้ำตามันไหล ก็พอเข้าใจ ว่าเราคงต้องแยกย้าย
เบคอนจบครับจบ 0-0 ครึ่งแรกนี่แหละ ผมถึงต้องตามไปครึ่งหลังนี่แหละ มันมีคู่เดียวให้ไปอ่ะให้ผมทำไง ย้ำต้องย้ำให้รู้จัก ย้ำให้รู้จัก <laughs> ผมย้ำไปแล้วนะ175เดี๋ยวเปิดหลังมามีสกอร์อีกพวกบอลพวกหาเนี่ย แต่อินโดไม่ได้ไปนะ คู่อินโดอ่ะทรงมันเหนียวเหนียวไงไม่รู้ว่าทรง เกมมันตึงๆใส่กันอ่ะผมเลยไม่ได้ให้บนแรกไปนะคู่อินโดอ่ะ นั่งดูเฉยๆ รอบเย็นนะจริงๆนะที่ชอบนะรอบเย็นเนี่ยผมชอบเวียดนาม ส่วนไทยเนี่ย เดี๋ยวรอดู line up หน่อยละกัน ทรงต่ำอินโด <laughs> คิดว่าถูกเลยแต่บางคนอาจจะกดไปแล้วไงผมก็เลยไม่อยากพูด เพราะว่ากำแพงมันเปิดมาแต่ก็ไม่เสมอไปนะทรงแม่งตึงๆใส่กันแล้วประตูเมื่อกี้อิรักขึ้นนำแล้วด้วยแต่ว่าโดนดึงไปนะสำหรับอิรักเนี่ย มันล้ำหน้าหรืออะไรเนี่ยแหละ รอบเย็นเอาที่ชอบจริงๆเนี่ย อิหร่านกับเวียดนามสองคู่นี้ ผมว่ามีโอเคได้ไม่ว่ากันแต่ผมไม่ได้ไปนะ คู่อิรักอ่ะผมว่าเต็มที่น่าจะ1ประตูอ่ะคู่เนี้ย จะไปเต็มก็กระไรอยู่ ส่วนรอบเย็นเนี่ยเอาชอบอิหร่านกับเวียดนาม ส่วนรอบดึกเนี่ยส่วนไทยเนี่ยอยากให้รอกำแพงอ่ะอยากให้รอ line up รออะไรหลายๆอย่างเลย ผมยังไม่อยากกดตอนนี้เลย เพราะตอนนี้กำแพงแม่งมาจีนจัดเลยอะ แล้วก็สวิงไปสวิงมาอยู่เงี้ย วันนี้อินโดไทยสิงคโปร์ครับสวยจัดท่านรอง โอ้ยสบายเลยรออินโดเนี่ยผมว่าแม่งยันเสมอแม่งก็พอแล้วอะสำหรับอินโดอะ ก็มีโอกาสเข้ารอบสุดแล้ว โอ้พระรองจัดเลยไทยอะส่วนไทยเนี่ยผมอยากให้รอกำแพงมันลงมาหน่อยๆแล้วกัน อยากให้รอมันมีรายชื่อรอใกล้เตะเราไปอะ พี่ไปวันแรกอิรักได้ไหมผมไม่ได้ไปนะคู่อิรักกับอินโดอ่ะเพราะกำแพงมันล้นแล้วอ่ะ แล้วแต่ชอบนะถ้าชอบคิดว่ามันมีก็ไปได้นะผมเนี่ยผมไม่ได้ไปนะผมไป เพราะว่า โดเนี่ย โอ้คิดยากกว่าวันนี้ นึกไม่ ราคาล่อใจ 05 มาเร็วเกิน ราคายั่วไงราคามันยั่วนะฮะจริงๆไปเต็มเกม 1.5 อย่างเงี้ยโอ้โหบางคนแบบแม่งยั่วว่ะน้ำล้นด้วยครึ่งช่วงตัวสบายสบาย หนึ่งใบเทาเสียไว้เต็มด้วย มันยั่วใจนะ แล้วแต่ชอบแต่ผมว่าทรงเกมแม่งตึงๆใส่กันอ่ะอินโดแล้วบอลแม่งดึงไปแล้วด้วยนะมีสกอร์แล้วดึงไปแล้วด้วย รอบเย็นเนี่ยเอาจริงคือชอบเวียดนามสุดแล้ว ลองมาก็อิหร่าน ส่วนไทยเนี่ยอยากให้รอ line up ออกอ่ะ มันเตะทุ่มหนึ่งไงเราไม่ต้องรีบไปเราไม่จำเป็นต้องรีบไปขนาดนั้น รอเหมือนอินโดก็ได้เงี้ยอินโดแม่งเตะไวเงี้ย สักพักกำแพงมาอินโดเลยอ่ะ คือฟ้องเลยอ่ะอินโดกูยันเสมอจัดเลยอินโดเนี่ยน่าจะยันเสมอพอละ คิดทรมานคิดถึงหนูที่สุด ส่วนรอบดึกเนี่ยชอบกาตาร์กับจอร์เจีย2ทีม กาตาร์จอร์เจีย โหมันเลือกยากโหวันนี้อุซเบย์เวียดนามญี่ปุ่นกาตาร์ฮอลแลนด์จัดเลยครับ อุซเบย์โอ้โหกาตาร์ โอ้โหญี่ปุ่น5ลูกเลยนะ อุซเบย์วันนี้เจอ อุซเบย์เจอโอ้โหอุซเบย์งานหมูเลยอุซเบย์งานหมูเลย อุซเบย์เนี่ย อุซเบย์กาตาร์ เวอุซเบย์กาตาร์จอร์เจียโหสวยเลยนะเวียดนามก็สวยนะ ฮอลแลนด์เนี่ยฮอลแลนด์เจอกับทางฝั่งของ แคนาดา สบายสบายสบายบือ ญี่ปุ่นหมูนะแต่จะข้ามเส้นหรือเปล่าโอ้ยใช่ใจต้องถึงหน่อยนะถ้าจะไปญี่ปุ่นน่ะ ใจต้องถึงนะ ก็อย่างที่ผมบอกแหละว่ารอ line up ออกก็ได้ถ้าจะไปพวกที่มันเตะทุ่มหนึ่งอ่ะ คือมันไม่ได้เตะดึกถึงขั้นเรารอ line up ออกไม่ได้นึกออกไหมเหมือนถ้ายกตัวอย่างคืออย่างอังกฤษเนี่ยอย่างอังกฤษอ่ะเห็นไหมตอนแรกโอ้โหเปิดมา2ลูกใครก็ไป พอไปเห็น line up โอ้โหขนลุกขนตูดชันเลยบางคนใจไม่ถึงอีก อังกฤษอ่ะ เหมือนฝรั่งเศสเมื่อคืนก็ได้ฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โหเปิดมา เย็ดกี้นอร์เวย์อย่างเงี้ยเปิดมาถูก เบลเยียมอย่างงี้หรือฝรั่งเศสอย่างงี้เปิดมาโอ้โหเปิดมาแบบไม่มีใครกล้าไปอ่ะ พอ line up ออกมาเฮียเริ่มมั่นใจแล้วมีโอกาสที่จะถึงเงี้ยสเปนเงี้ยต้องรอ line up แม่งออกเงี้ยมันไม่ได้ดึกขนาดที่เรารอ line up ไม่ได้ลุกไวเงี้ยแม่งแต่เช้าเงี้ย แต่ผมว่าไอ้อะรอ line up ออกเนี่ยจะโอเคสุดแล้วย้ำไหมย้ำครับประมาณนี้แล้วกันผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนโอ้ยชั่วโมงกว่าละแป๊บเดียวเองขออนุญาตไปคัดแนวทางค่ำคืนนี้หน่อยละกันเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน 3 ทุ่ม อังกฤษครึ่งแรกผมวางจอนั่นแหละเห็นไหมพอ line up ออกแม่งก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วกำแพงแม่งก็ไหลลงอีกเหมือนอินโดนีเซียเนี่ย แว็บแรกใครเห็นก็กดอิรัก โอ้โหกำลังลงเลยคนดูมันเนี่ยแว็บแรกที่ผมเห็นน่ะผมก็กดอิรักโอ้โหผมไม่ลงแล้วคนดูขึ้นมาแล้ว แว็บแรกอ่ะ คู่อินโดอ่ะผมกดอิรักนะ ถูกไหมโอ้โหมาตรฐานแม่งต่างกันจริงอิรักกับอินโดอ่ะแต่พอไปเจาะเบื้องลึกข้างในแล้วดูกำแพงแม่งไหลลงมาแม่งมาทางอินโดและอินโดเนี่ยโอ้โห อย่างที่ผมพูดเลยอ่ะแบบ คือแม่งฉลาด ในการไป จับมือกับสมาคมฟุตบอลฮอลแลนด์อ่ะเชื่อไหมอินโดนีเซียแม่งฉลาดมากไปจับมือกับสมาคมฟุตบอลฮอลแลนด์อ่ะเรื่องนักเตะที่แม่งโอนสัญชาติมาเนี่ยก็อย่างที่พี่เขาบอกพี่ออฟไซด์บอกกองหลังอินโดนีเซียเนี่ยแม่งโอ้โหระดับเอดิวิซีลีกอ่ะ กองหลังลีกฮอลแลนด์อ่ะ ของเฮโรวีนอ่ะอุซเบย์ 2.5 ขายบ้านขายรถเอาครับวันนี้อุซเบย์ เวียดนามเนี่ย อุซเบย์เวียดนามกาตาร์เนี่ยโอ้โหโคตรชอบเลยต่อแพงมีแรงยิงเนี่ยแต่เวียดนามเนี่ย เห็นแว็บแรกอาจจะไม่ชอบแต่ผมก็ว่าโอเคอ่ะอุซเบย์นะอุซเบย์อย่างแม่งเจอหมูเลยแม่งเจอเติร์กเมนิสถานด้วย กาตาร์อย่างเงี้ยผมว่าใสอุซเบย์กาตาร์เวียดนามเนี่ยเวทแม่งต่างกับฟิลิปปินส์จัดเลย ต่างกันเยอะ ส่วนไทยเนี่ยณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ไทยแหละแต่พอมันใกล้เตะอาจจะไหลไปจีนก็ได้ใครจะไปรู้ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปคัดแนวทางก่อน 3 ทุ่มเหมือนเดิมเดี๋ยวมาเจอกันหน้าไลฟ์สดแล้วก็คืนนี้ ต้องมาแล้วนะคืนนี้เดี๋ยวผมมา 3 ทุ่มเจอกันแล้วก็ตี 2 3 ทุ่มแล้วก็ตี 1:30ประมาณนี้แล้วกันขออนุญาตไปคัดแนวทางให้กับคนในครอบครัวหน่อยแล้วกัน ส่วนเย็นที่ชอบที่สุดนะตอนนี้ยังชอบเวียดนามแล้วก็รอบดึกเนี่ยก็คงเป็นอุซเบย์พวกกาตาร์พวกอุซเบย์นี่แหละส่วนไทยเนี่ยขออนุญาตรอ line up แม่งออกแล้วรอใกล้เตะแล้วกันเดี๋ยวค่อยกดเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันต่อในกลุ่มครอบครัวแล้วกันใครจะตามเข้ามาทางเข้าอยู่นี้นะ อยู่ตรงนี้นะแอปสีเขียวเนี่ย ช่วงนี้ใกล้ยูโรแล้วเดี๋ยวไม่มีเสื้อยูโรใส่ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันรอบ 3 ทุ่มครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายตามเข้ามานะทางเข้าอยู่ตรงนี้
เอาละคืนนี้มีเจตุ้มเล็ง